ค่ะเพื่อนๆเราเราไปจับปูกับยังไม่ถึงบ้านพอดีเห็นมีที่พี่ลูกมาเช็คนะคะดูค่ะ
ตรง
เจอเห็ดแล้วค่ะ นี่ไปค่ะไปดูกันนะคะว่าจะมีอีกหรือเปล่า
ไม่ต้องไปดูไปเก็บเลยเห็น
ไปเก็บเลยค่ะพี่ลูกบอกว่าเห็นอยู่ไม่รอพี่ลูกแล้วไปก่อนแล้ว ไหนลองขึ้นดูซิ พี่ลูกเก็บเห็ด อยู่แถวไหน โหดีใจมากเลย รอเวลานี้มาตั้งนาน ตัดหน้าไปอีกแล้ว
เมื่อกี้เก็บอยู่นะ
โอ้โห
เมื่อกี้เก็บอยู่เนอะ
เห็ดยังเล็กๆเลยค่ะดูค่ะ
นี่
โหดีใจมากเลย
ไม่ต้องเอา
นี่นะคะดูค่ะ ยังเล็กๆอยู่เลยนะคะดูนี่ค่ะ อันนี้เก็บได้แล้วนะเนี่ย
อันนี้ได้อันนี้
ดูค่ะทุกคน อันนี้ได้แล้วนะคะ
นี่
นี่
นี่นี่ นี่
โอ้โหเยอะหลายดอกเลย
ถ้าจะรอตัวเล็ก
นี่ค่ะดูนี่ค่ะนี่อันนี้ยังเล็กๆอยู่ค่ะ
รอที่หน้า รออีกสามวันสี่วันก็มา
แต่ว่าดูค่ะอันนี้เก็บได้แล้วนะคะดู พอดีไม่ได้เอามีดเอาอะไรมา ไม่รู้ว่าจะมีเห็ดโหดีใจมากเลยค่ะทุกคน
จะรอไหมอ่ะ
ฮะ
ตัวเล็กๆเนี่ยจะรอไหมเนี่ย
เดี๋ยวคนอื่นก็มาเก็บ <laughs> ถ้าจะเก็บอันนี้ ดอกนี้เก็บได้นะคะดู นี่ค่ะ นี่ โอ้ยเสียดาย
เดินดูหาตัวใหญ่ๆก่อน
อืม เดี๋ยวเราจะเดินดูหาดอกใหญ่ๆก่อน นี่นี่นี่เห็นอีกแล้ว ดูค่ะ ดอกนี้ยังเล็กมากไม่เก็บนะคะแต่ว่าดอกนี้ใหญ่ละ แค่จะเอาอันนี้โอ้มันติดกัน นี่ค่ะ นี่ นี่เลยค่ะ โอ้โห นี่ค่ะนี่ นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ ดูนะคะดอกนี้จะเล็กๆก็จะไม่เก็บนะคะ นี่ค่ะมีหลายดอกเล็กอยู่นะคะนี่ อันนี้ก็ยังเล็ก ดูนี่ค่ะเล็กๆอยู่เลยค่ะนี่นี่นี่ โอ้โหวันนี้ดีใจสุดๆเลย ได้ทั้งได้ทั้ง อาหารทะเลได้ทั้งอาหารบกดูนี่ค่ะ ดอกนี้ใหญ่แล้วดูนี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ ชันมากค่ะทุกคนดู อุ้ย เดี๋ยวกันช้าๆหน่อยดิ นี่นี่นี่ดูค่ะเพื่อนๆดูดอกนี้ ถ้าอยู่ในที่แจ้งแบบนี้นะคะมันก็จะแห้งเลย ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกัน นี่ค่ะ
That one's already dry.
โอ้
This one's still nice.
ดูนี่ แห้งเลยค่ะดู แต่ก็ยังโอเคอยู่ ดูค่ะแต่มันไม่เน่านะคะโอ้เยอะแยะเลย
Maybe baby look look.
แห้งก็เก็บได้นะคะเพราะว่ามันยังไม่เน่า
อืม งั้นก็เก็บเก็บเก็บ
ดูนี่ค่ะ นี่ เก็บเก็บ นี่ ดูนี่ค่ะ หลายดอกเลย เอาเก็บเลย baby. One hand is not easy to pick.
ไม่มีมีด ไม่มีถังถัง ไม่ได้เตรียม
โอ้นี่ เกือบจะเหยียบ
ไม่ดำ สองดอกนี้ตาย
นี่ค่ะ อันที่จริงเราไม่อยากเก็บเห็ดเล็กๆดอกเล็กๆเนี่ยนะคะแต่ว่าถ้าเราไม่เก็บมันก็จะแห้ง
อันนี้มันมันตายแล้วมัน
ใช่ค่ะมันจะ
มันจะแห้งไม่เป็น
นี่ดูนี่ ดอกนี้สวยอยู่แต่ดอกนี้แห้งเลยดูค่ะ เนี่ยจะเกิดตั้งแต่ ที่เอ่อ เริ่มมีแดดครั้งที่ ครั้งที่แล้วอะค่ะ โอ้ ดูนี่ค่ะดูกลุ่มนี้ใหญ่มากเลยเริ่มเลย เอา
เห็ดเก่า
อ่าเก็บได้เก็บเก็บ โอ้ยเสียดายไม่ได้เอามีดมาเนาะ ต้องใช้นิ้วนี่แหละ ดูดอกนี้จะไม่ได้แล้วนะคะเนี่ย อันนี้ก็เห็นอยู่ตรงนี้นิดนึง ดูสิ โอ้นี่มันแห้งแล้วค่ะนี่ แห้งแล้ว เดี๋ยวกันเช็คเชื่อกันดู เป็นกลุ่ม นี่ค่ะ โอเคเก็บเลยเบบี้ ตรงนี้ก็เป็นกลุ่ม ไหนดูสิ เต็มมือเลยใช่ไหม อ๋อ ดอกที่ใช้ได้ก็คือเอ่อที่อันที่เกิดอยู่ใต้ร่มอะค่ะมันร้อนหน่อยแต่ก็ต้องมีร่มนิดนึง มันถึงได้ไม่แห้ง ดูค่ะ ดูข้างบนนี่มันจะแห้งเลย ดูนู่นนู่น อันนี้แห้ง ดู นี่
นี่ก็
ข้างนู้นก็มี โอ้
ข้างบนอยู่นั่น
ดูนั่น
อืม
โอ้สุดดีใจเลยค่ะทุกคน ไม่ได้หวังว่าวันนี้จะได้เห็ดนะคะวันนี้ แห้งเลยตัวนี้ใช้ไม่ได้แล้วค่ะเอานี้ ดูสามดอกนี้ค่ะ อุ้ยหักไปเลย ทางนู้นอ่ะ ใหญ่เลย อันนี้ไม่เอาไม่ได้แล้วค่ะ นี่
นี่คือตกสาง
โอ้ยกิ้งกือ ใหญ่
นะ
ๆเนี่ย
นี่
โอ้ นี่ค่ะทุกคน แห้งเลย นี่ โดนไม้ทับ นี่ค่ะ นี่ เห็ดเย็นเย็น ดอกนี้เล็กๆเองไม่เก็บ โอ้โห ดูค่ะข้าง โอ้ เต็มเลย
จะเฮ็ดจะงะจะได้ล่ะนี่
เก็บเลย
ชีวิตอ้ายคือกิ้งกือตกใส
คือเยอะนะคะแต่ว่าร้อนมากเลย ไม่เสียเวลาถ่ายรูปแล้วค่ะเก็บเลยอู้อันเนี้ย
อืม
เล็กๆดึงอันหนึ่งมันก็ออกมาเป็นช่อเลย ดูนี่ค่ะ นี่อุ้ยดูหนูดูสวยจังเลยดูดู ตามทางไปเลย นี่ นี่ค่ะ สวย ขายาว เสียดายมากเลยเนาะไม่ได้ไม่มีมีดไม่เป็นมันนี่เยอะเลย ดูข้างบนก็มี
ข่อยบ่ท่าเจ้าแล้วเด้อ โอเค
เอาเลยเอาเลย
อ่ะ ข้างบนนะ ข้างในนี่
ดูนี่ค่ะ อยู่ข้างในเนี่ยจะสวยนะคะดู โอ้โหดูค่ะ
ข้างบนอยู่นะ
ขายาวเลย
ข้างบนตรงนั้นตรงล่างข้างล่าง อะไรนั่น หญ้าบัง
อันนี้เริ่มแห้งแล้วก็ต้องเก็บแล้วค่ะ ดู ดูค่ะดูหัวเขาก็จะแห้งแล้วนะคะดูนี่ค่ะ อุ้ยนี่ ดูหัวโผล่ขึ้นมา นี่ดูนี่ค่ะ โห ขายาวเลย หักขาก่อนเพราะว่า มันจะมีดินนะคะเห็นนี่เราไม่อยากให้ดินเข้าข้างในเนี่ยนะคะ ถ้าเห็ดถ้าดินเข้าข้างในเราเวลาเราล้างก็จะยากมาก ดูนี่ค่ะ โอ้โหใกล้จะแห้งแล้วนะคะเนี่ย นี่แต่ก็ยังสวยอยู่ นี่แปลว่าวันนี้เราก็มาถูกเวลาเหมือนกันเพราะว่า มันยังไม่ไม่ทันแห้งหมดนะคะถ้าหากว่าอีกสองสามวันนะคะก็จะแห้งหมดแล้วนะคะเห็ดนี่แห้งไวมาก นี่ค่ะดู โอ้ย นี่โอ้ใหญ่เบ้อเริ่มเลยดูค่ะ โดนเอ่อกิ่งไม้นะคะนี่เอา อันนี้ค่ะจะยังไม่อยากปนกับดอกอื่น ดูนี่ค่ะเป็นช่อ ดูช่อนี้นี่ค่ะ นี่ ดูนี่ เห็นไหมเอ่ย โอ้ นี่ค่ะดู สุดยอดเลยสวย แค่จะวางตรงนี้ก่อน เดี๋ยวให้พี่ลูกมาเก็บ เพราะว่าพี่ลูกเอาถุงของแคทไปแล้วค่ะ นี่ อุ้ยวันนี้เป็นโชคของเราจริงๆเลย นี่ค่ะ นี่ อุ้ย จะไหวไหมคะเนี่ย ดูนี่ค่ะ โอ้ อันเล็กๆแต่ถ้ามันแห้งแคทก็จะเก็บนะคะ ดูนี่เลยค่ะ เยอะมาก โอ้ยถุงมือก็ไม่ได้เอามา <laughs> เก็บไปบดไป ดูนี่ค่ะ
ตรงนี้ก็มีหนึ่งคือ
เออ
ตรงนี้ดี
เออ เดี๋ยวเก็บตรงนี้แล้วก็ลงไปทางนู้นน่ะใช่ไหมล่ะ
อืม ข้างบนเยอะๆดิอืม
เหรอ
เก็บข้างบนนี้แล้วกันเดี๋ยวค่อยลงนะ
นี่แปลว่าทางนี้ร้อนเหรอทำไมทางนี้มันออกก่อนเนี่ย
ไม่ร้อนนี่อันนี้มันมันร่ม มันมัน
มีทั้งแดดมีทั้งลมอะเนาะ
มันเป็นหลุมมันเป็นหลุมอยู่ตรงกลาง
ไม่รู้นะ นี่ค่ะ สามดอกเลย ตรงนี้ค่ะ
เป็นขุมตรงนี้มันเป็น
ดูนี่ค่ะ กลุ่มกลุ่มเป็นเป็นอ่ากลุ่มเป็นปุ่มเลยด้วย เป็นกลุ่มเลย โอ้โถโถ คือ คนแถวนี้เขาก็ยังไม่ได้มาเก็บกันเพราะว่าหิมะเพิ่งตกประมาณวันจันทร์ที่ผ่านมา ก็เลยไม่ไม่มีใครคิดว่าจะมีเห็ด โอ้ เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆเก็บตรงนี้ก่อนเดี๋ยวแค่จะไปถ่ายอีกข้างหนึ่ง เยอะแยะเลย นี่ โห ดูนี่ค่ะกี่ดอก เยอะแยะเลย นะลงข้างล่างมาโห ดูนี่นะคะ สุดยอดอ่ะอุ้ย นี่ค่ะ โหดูเนี่ย เป็นช่อใหญ่เลยค่ะ
โอ้โห อันนี้จะบ่เห็นมันบ่นี่
เห็นเก็บเม็ดมันถ่ายแล้วจ้ะ แต่ว่าเห็นกลุ่มนี้เยอะกว่าก็เลย ผ่าน
อันนี้คือคือคนข้างนอกเด้อเจ้าหน่อย
อุ้ยข้างล่างก็มี มา เก็บตรงนี้ดูค่ะ นี่
เอาเจ้าคือบ่เด็ดขามัน
<laughs> มือเดียวมันเด็ดยากไง
มือเดียวหักสิถ้าหักนี่มันจะ
สวยกว่าเนาะ
มันจะหักมันไม่ได้ไม่ต้องเด็ดเลยถ้าดึงนี่มัน ต้องได้ ถ้าหักนี่มันดอกมันหักเลย
อ่า
อืม นี่ไม่รู้ว่าเรามา เก็บเห็ดท่านรู้เก็บเห็ดนี่โห
เตรียมเนาะ
แต่ง
เตรียมตัว
แต่งชุด
แต่งชุดเก็บเห็ดเหรอ
อืม
ไม่ต้องรอแค่เอาตะกร้าเอามีดเอาถุงมือโอ้ย ดีใจสุดยอด นะไม่ได้ไม่ได้เอามาก็ดีใจแหละครั้งแรกเห็นเยอะขนาดเนี้ย
ไปปีนี้ไปสามครั้งแล้ว แต่งตัวเต็มยศไปไม่เห็นอะไรเลยเนาะ
<laughs> อ่า พี่ลูกถ้าทำงานแล้วพี่ลูกไปก็หาไม่ได้
โอ้ วันนี้ไม่ได้แต่ง
นี่เห็นไหม เวลาทำอะไรเราต้องพร้อมใจกันทำเห็นไหมล่ะช่วยกันมันจะได้ ได้สำเร็จ
อืม สั้นก็สั้น
<laughs>
ยังอ่อนๆไม่ต้องเก็บนะ
ไม่เก็บรู้แล้วจ้ะ
เดี๋ยวให้ผมมาเก็บเอง
ถ้าเป็น วันหยุดหรือเสาร์อาทิตย์นี่แคทก็ได้มานะคะแต่ว่าถ้าเป็น week เอ่อ weekday นี่แคทก็จะไม่ได้มาพี่ลูกมาเอง
เห็นแบบนี้เนี่ยผมไม่รอแล้ว รอเดี๋ยวเห็ดก็แห้งมาแล้ว
อืมใช่
แก
ที่ร้อนนั่นนะคะถ้าหากว่าเรารอเห็ดก็จะแห้ง นี่
เจอยังไม่เห็นเลยดอกนี้
โอ้เห็นอยู่จ้า เจ็บเลยเนี่ยดูดูแล้วมือ
อื
<laughs> น่าเกลียดมากเลย
ม มันเยอะแยะเลยตรงนั้น
โอ้
ดูตัวนี้
ดูนี่
เห็นอยู่เมื่อกี้
ยังมีเห็ดดอกเล็กเยอะอยู่ โอ้ขอฝนฝนอีกทีหนึ่งพี่พี่ต้อง ภาวนาให้ฝนมันตก ถ้าฝนไม่ตกจะแห้งเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่จัดการเอง อีกสองวันนี่โอ้โห ก็โอเคอยู่
ดูสามดอกนี่ค่ะสวยมากเลย
อันนี้ไม่ต้องเก็บนะ
อ่าตัวเล็กมีอ่าถ้ามี อะไร ถ้ามันสวยๆก็ไม่ต้องเก็บ นี่ค่ะเห็นไหมคะ สวยสวยเอา เอาเลยเบบี้ แค่เรียกเรียกเอ่อเบบี้จนชิน ชินปาก
เอาแต่มุดนิ้วเดียวละ
เออ ไม่เห็นเห็นฟันหลุดฟันหลอไปก็เลยนึกว่าเป็นเด็กไง
เบาๆหน่อยนะ มาไฟ
โอ้ดูนี่
เมื่อกี้เก็บลงมา
งั้นแปลว่าพรุ่งนี้เธอไม่เห็น
ว้าวไป มดสุดอกคอย งานดอกมันมีทันเด้อ
เออ นี่ค่ะ ดู
เอาตรงนี้เราไปแล้วนะ
คืนไปตรงนี้เลย นี่ค่ะเออ
นะ
ก็เต็มถุงแล้วนี่ก็ต้องไปแล้วแหละ
ไม่เต็มก็ต้องไปแล้วเดี๋ยวมันร้อนอ่ะเดี๋ยวปูมันเดี๋ยวเอาไปเลี้ยงไม่ได้นะ
จะเอาปูไปเลี้ยงนะ
อืม
ชอบนี่จังเลยดู
วันแรก เก็บเห็ด แจ็คพอตเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่วันนี้วันแรกก็แจ็คพอต ขอให้เฮงๆแบบนี้ตลอดไป ของปีนี้ <laughs> ที่ตรงนี้นะคะเห็ดเล็กเยอะเราก็จะเก็บไว้เห็ด ดูค่ะทุกคนตรงนี้ก็มี เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ต้อง มุดเข้าไปข้างในกิ่งไม้ ดูนี่ โหสวยมากเลย นี่ค่ะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะคะทุกคนนี่ค่ะใหญ่มากเลย มีแต่เห็ดใหญ่ๆ เอาไปมาใส่นี่ใหญ่มากเลยอะดู นี่
อืม
เก็บเลยเก็บเลย
นี่
มีข้างล่างก็มีค่ะนะ ทุกคนไปยังไม่ทั่วนะคะแต่ว่า ร้อนมาก ต้องเดินกลับไปที่รถแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเก็บ ข้างล่างนี่ก็ยังมีอยู่ยังไม่ได้เก็บ เต็มถุงแล้วทุกคน สุดยอดมากเลย แจ็คพอตจริงๆนี่แหละค่ะ เนี่นี่ นี่โว้เบบี้ไม่เห็นตรงนี้ <laughs> เออ เอาอย่างนั้นเก็บเลยเก็บตรงนู้นเลย ดูเห็ดใหญ่มากเลย ดูนี่ค่ะ ดูดอกนี้ นี่ ถ้าหากว่าเราเราเก็บมาขายนะคะเราต้องตัดอ่าตัดขาเขาสวยๆ แบบตัดขาสั้นๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าหากเราเก็บมากินเราก็เก็บขาไว้กินก็ได้ คนฝรั่งเขาบอกว่าขา เห็ดมอเรลเนี่ยมันจะเหนียวหน่อยเขาไม่ชอบเหนียวไม่ชอบ เขาจะกินแต่ดอกของเขา ค่ะไปกันละค่ะทุกคน
แค่นี้
เดี๋ยว เดี๋ยวมีเวลาจะมาเก็บใหม่ ไปค่ะ น้ำค่ะเมื่อกี้เก็บเห็ดอยู่ข้างๆนะคะอยากลงน้ำจังเลย ค่ะเพื่อนๆนี่คือเห็ดที่เราเก็บได้ของวันนี้นะคะดูค่ะ บางดอกก็ใหญ่ดู ได้เยอะเหมือนกันค่ะได้ประมาณเจ็ด เจ็ดกิโลเนาะ ก็หนักนะคะเนี่ยโอ้ดูดูดอกนี้อันนี้อาจจะไม่ดีแล้วค่ะดู แก่ เอาออกกัน ดูค่ะ บางดอกมันจะเริ่มแห้งอย่างนี้นะคะดูค่ะมันเหี่ยวเลย ดีใจมากเลยไม่คิดว่าเราจะได้ได้เห็ดนะคะ ค่ะเพื่อนๆขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้แคทด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ